ครับก็เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกชายนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เขาชอบนะ ชื่อทุ่ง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 ซาฮูล่า ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรฮะ ทุ่ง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 ซาฮูล่า ฮะ อ้าวมาแล้วอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ยังลงไม่ได้
เอากินเค้กเอาวาง
อ่ะมาถ่ายรูปหน่อย
ไม่จับกินเค้กก่อนนะ
ถ่ายรูปกับถือเค้กก่อนเลยแม่
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปแล้ว
อ๋อไม่
ถ่ายรูปหน่อย
อย่าอย่าจับ
อ่ะไฟไฟเฮ้ยเปิดไฟหน่อยดิ